โอ้ พี่สกลครับดูแลพี่แมวหน่อยสิครับเนี่ยโอ้โหไม่รู้เป็นไรอะครับไปร้องไห้อยู่ข้างถนนนะครับ
พี่ตะกอน พี่ตะกอนพี่ตะกอน
เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าฉันชื่อสกลแกจะเรียกฉันทำไมวะน้องแมว โอ้ย ถ้าแกไม่หยุดร้องฉันจะเอาเก้าอี้เนี่ยตีหน้าแก ไปเป็นรถพระเบรกหมดเลย
คือแมวอะเอาดวงพี่ตะกอนกับดวงแมวไปให้หมอก็ดูมา หมอก็แม่นมากเลยนะพี่ตะกอนก็บอกว่าดวงเราเป็นกาลากินีกันน่ะ จริงหรือเปล่าจริงพี่ตะกอนแต่ยังไม่หมดนะ
ทำไมกินเหลือ
ไม่อร่อย ไม่ใช่ แมวหมายถึงว่าดวงอะ หมอก็บอกว่าถ้าเราแต่งงานกันพี่ตะกอนอย่ามีเมียน้อยไม่ยอมทำงานทำการขี้เหล้าเมายาแถมยังก่อแมวกินแล้วก็จ่ายเงินแมวจนหมดตัวเลยอ่ะ
อย่างพี่สกลเนี่ยไม่ต้องแต่งก็เร็วแบบนี้แหละครับ
ขอบใจที่แนะนำไปมาปิกอัพ
แล้วหมอก็บอกว่าแมวจะรวยตลอดชีวิตเลยอ่ะพี่ตะกลไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหมมันไม่จริงใช่ไหมพี่ตะกลจ๋าไม่จริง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 
ฉันไม่เป็นแบบนั้นหรอก แต่ฉันจะเป็นหนักกว่านั้นเว้ย ฉันจะมีเมียน้อยสัก40 คน40 คนแต่ฉันจะขี้เมา
พี่โม
ฉันจะกินเหล้าทุกวัน
กินเหล้าทุกวัน
แต่ฉันจะมาขายตังค์แก
ใจจังใจจัง
แกไม่ให้
ไม่ให้
ฉันจะกระทืบ เป็นแบบนี้ แกคิดจะที่ยังอยู่กับฉันหรือเปล่า
โอ้ยพี่แมวครับใจเย็นๆก่อนนะครับนึกว่าหมอดูอาจจะไม่แม่นก็ได้นะครับ
เพื่อนแมวก็ไปดูกันแม่นทุกคนนะ
แต่ก็ไม่แน่นะครับเพื่อนผมมาตอนแรกก็รักกันดีนะหลังแต่งงานไปอ่ะนิสัยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
จริงเหรอครับพี่พีท แต่พี่ละคนเนี่ยนะจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้น ไม่แมวไม่เชื่อมันไม่จริงพี่ละคนนะ